สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันทั้งโคกทั้งเขาคือเก่านะคะ พี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวมาโคกก็สวยเติบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าย่างเข้ามาบ่หันก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องสองสามดอกอยู่ค่ะ ก็สิเป็นเห็ดกอกับเห็ดหน้าขาวเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีทคือเก่านะคะพี่น้อง เอา เฮาเข้าไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดนะจ้า ไป เข้าไปลุ้นข้างในพุ้นค่ะ เห็ดดอกแรกในคลิปเฮานะคะพี่น้อง ดอกที่สองค่ะ ของคลิปนะคะ นี่อีกตุ่มหนึ่งงามๆเลยจ้า ตุ่มงามๆค่ะ หมู่นี่บักงามเลยค่ะพี่น้อง สี่ดอกเลยนะคะ เท่าที่เห็นบ่ทันได้เคลียร์เบิ่ง โอ้ ดอกนี่บานคัก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าตัวนี้มีสองตูม นี่ตูมหนึ่ง อีกตูมหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งบานเปิ้งเคิงงามๆเลยค่ะ ตูมหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เริ่มบานเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ดินมันแห้งหลาย หน้าแตกเบิดค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกสามดอกค่ะพี่น้อง คุณ เอาดอกนี้ก่อน ของเทิงก่อน นี่อีกสองดอกค่ะ บ่เห็นดอกนี่ค่ะ เกือบมันเหยียบ เห็ดกอบานอีกดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง สองดอกบักงามเลยค่ะ อีกบานหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง อีกสองจุ่มค่ะ บานหนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันเด้อค่ะเนี่ย พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ห่างกันค่ะ เอาสองตูมหมดแล้วค่ะนี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ บานเฟื่องๆ งามงามค่ะ ดอก แดงจึ่งขึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง เหลืองดอกหนึ่งค่ะ อยู่กับมด <laughs> พี่น้อง เผิ้งนกยูงหัวเขียวค่ะ ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งงามๆ เลยค่ะ ก็อีกจุ่มหนึ่งงามๆ ค่ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มนี่จุ่มบักใหญ่เลย งามคักนะคะพี่น้อง เลย ผึ้งแดงสองดอกจ้า พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านช้างหรือเห็ดถ่านหอมนะคะ ดอกไง ดอกยังแข็งๆ อยู่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ใส่ราคามัน พุ้นอะ สุดยอด ดอกพอดีพอดีเลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง เออ ของแท้ว่ามื้อนี้ พุ้นนะ ดอกมันยังแข็งๆ อยู่นะคะ ใส่ได้อยู่ แบบนี้เสีย ท้องเริ่มดำแล้วพี่น้อง แต่ก็ใส่ได้ค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับบ่าวอีทแล้วนะคะ มื้อนี้สาวแพรวกับบ่าวอีทก็บ่มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องปานใดดอกค่ะมื้อเนี้ย นี่ของบ่าวอีทเนาะค่ะ นี่ก็ของสาวแพรวค่ะพี่น้อง แต่ของใต้ของสาวแพรวสิเป็นเห็ดก่อเนาะค่ะ ก็มาได้ช่วงสุดท้ายนี่ได้เห็ดอันถ่านบานสามดอกนี่ค่ะพี่น้อง เกือบเต็มกะต่าเนาะค่ะ <laughs> บานกับบานโพดบานโพดพวกนี้ปะ เห็ดก่อกะตูมบักใหญ่บักงามนึงเนาะค่ะ อยู่ข้างล่างก็ได้เป็นเห็ดก่อแน่ เห็ดหน้าขาวแน่ โอ้ย สารพัดเห็ดละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เฮาก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ จักหน่อย หรือว่าบ่หมานนะคะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้ละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ